สวัสดีค่ะ กินกับก้อยค่ะ วันนี้กินกับก้อยจะพากินลาบหมูทูโทนจ้า ลาบหมูทูโทนก็คือว่ามีสองอย่างค่ะ มีฝั่งนี้เป็นลาบหมูสุกค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นลาบหมูดิบค่ะ บีบน้ำมะนาวแซ่บๆจ้าแม่ วันนี้เราก็จะแอมกันด้วยแคบหมูจ้ะ แล้วก็จะมีผักกับก็จะเป็น มะระขี้นกจ้ะ ต้นหอมค่ะ ผักชีจ้ะ สะระแหน่จ้ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักกาดหินจ้ะ ผักกาดหิน ผักกาดหินจ้ะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ ถั่วพูค่ะ ผักบุ้งค่ะ แตงกวาค่ะ มะเขือค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ถกเถียงกัน มันเป็ดเหรอ ไม่ใช่ อีหยังก็ ใบมะตูมค่ะ search ใน Google ว่าใบมะตูม แต่ก็ ก็ก็ชอบอะค่ะ ก็เลยเออเอามากินกับลาบนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยอันดับแรกก็ต้องชิมลาบกันก่อนเนาะ ฝั่งนี้เป็นลาบดิบจ้ะ แม่นบอ เนาะแม่นเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นลาบดิบ บีบน้ำมะนาวแซ่บ อืม กระเทียม กระเทียมมันมีขนหนังหมู <laughs> นี่จ้ะ ถั่วพูอืม ลาบหมูดิบ แต่น้ำเขาบีบน้ำมะนาวแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก แอมกับแคบหมูค่ะ สุดยอด อร่อยมากๆ มาลาขี้นกค่ะ ขอชิมฝั่งนี้เนาะ อันนี้เป็นลาบหมูสุกหักคั่วแล้ว ทูโทนเนี่ยคือคั่วแล้วอันนี้ อืม ขาดไม่ได้ค่ะ ข้าวเหนียว อืม อันนี้สุกคั่วแล้ว ต้นหอมผักชีค่ะ อืม แล้วก็ ผักชีไปด้วย แม่น้ำบอกผักกาดหิน ผักกาดหินบอก อืมอร่อยมาก อืม ถึงว่าแหละพี่ชมพู่อาริยาเอฮาเกตชอบมาก อร่อยมาก มันขึ้นจมูกเหมือน เหมือนวาซาบิใช่ไหมเหมือนวาซาบินะ อืมข้าวเหนียวก่อน อืม ลาบหมูค่ะลาบหมูเปรี้ยวอันนั้นค่ะลาบหมูเปรี้ยวกิน ที่ขาดไม่ได้คือถั่วพูค่ะ แล้วเนี่ยเขาเสิร์ฟมาแล้ว นี่เลยค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ กระเทียม ดีนะไม่ได้ สามีฝรั่ง <laughs> สามีจะว่าไหมฮะ อืม ผักกาดหินหอมมาก เน้นหนักไปทางลาบหมูดิบ <laughs> อืมค่อยว่ากันอีกที กากหมูเจียวเพิ่มรสชาติ อืม ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งนา อืม นี่ยังก็ อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อ ใบมะตูม ตะกล้องบอกใบมะตูม มาลองชิมกันดูสิ ครั้งแรก หินขึ้นจมูก ผักกาดหินว่าหิน อีนี่หิน ครั้งแรก ไม่ได้เตรียมใจ ยังไม่ได้เตรียมใจ มันก็เลยขึ้นจมูกแม่ว่า ผักกาดหินเนี่ย ยังอร่อยกว่า อืม มีเด็กน้อยเก็บ <laughs> มีหมาน้อยเก็บลาบข้างๆด้วยมันร่วงไป กระเทียม อืม เมนูต่อไปทำ ตำถั่วให้กินนะ ชอบกินตำถั่วมาก ความผอมไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ แม่บอกเลย จริงๆ ใครจะมาว่าผอมผอมผอมเนี่ยอย่าพูด เอาไปเชื่อ <laughs> มะระขี้นก กระเทียมหนึ่งเม็ด อืม ดิบดีกว่า <laughs> เมื่อกี้สุก กินดิบดีกว่า อืม ถ้าแถวเมืองเลยก็เรียกว่าข้มอำลำจ้ะข้มอำลำภาษาเลย แล้วก็เป็นลูกครึ่งค่ะเลย ย่าเป็นคนภูเวียง ยายเป็นคนเมืองเลยค่ะ แต่พ่อแม่ก็เกิดอยู่เมืองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่า ตอนเป็นเด็กก็กินอาหารอีสานมาอยู่แล้วตลอดแหละ พอย้ายมาอยู่กรุงเทพ ก็ยังกินอาหารอีสานอยู่ค่ะอร่อย จะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบกินแล้วไม่พูดก็ไม่ได้เนาะ หุนหวย ขอหินอีกรอบเนาะ หินนะ ขออีกทีแล้วก็ ใบ มะตูมตะก้องบอกใบมะตูม เมื่อกี้มันหินมากขึ้นจมูกเลย ผักกาดหินมาขึ้นจมูกแล้วอันนี้หินกว่าอีกแต่ถ้าเกิดมันคนที่บ้านเรียกใบอะไรบอกบอกด้วยนะคะไม่มีความรู้จริงๆแต่ว่าเคยกินตอนไประยอง มันหอมอะแต่ว่า มันจะคล้ายๆใบมะกอกแม่ก้อยชอบกินใบมะกอกกับลาบแซ่บๆน้ำกอกน้ำกับลาบน่ะ อันนี้มันไม่มีเนาะ มีตะกล้องตะกุยตะกล้องแล้วก็บอกมีนี่ไม่เอามาให้กินชอบใบมะกอกน้ำชอบมาก อืม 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 ไม่ค่ะ ผักชีไปเรื่อยค่ะ รักลาบดิบเนาะ <laughs> ลาบดิบค่ะ ลาบดิบค่ะ มา ด้วยข้าวเหนียวค่ะ แอบด้วยข้าวเหนียว จิ้มเบะก่อน มันปวดท้อง น้องอยากกินข้าวเหนียวมันเจ็บมาขอข้าวเหนียวด้วยไป <laughs> หมดเลย มีเด็กกินอยู่ข้างๆด้วยแต่ว่าเป็นของเด็กมันสูตรเด็ก ไม่ใส่พริก อ่อนมากอะ มะเขือเฮ้ย เทควัน แตงกวา อืม อืม การกินลาบแซ่บๆนัวๆเข้าไปนะคะแล้วเราล้างปากเลยแบบเนี่ยผักกับผักแอมอะ หมาก็ตก <laughs> กลับแล้ว ลูกเล่นกับหมาหมาจะตกเตียง อืมเอาแบบสดๆนะคะเพื่อนๆค่ะขออภัยอัดกันในบ้าน กินข้าวกันสองวงค่ะอัดวงหนึ่งแล้วก็หลังกล้องก็ ลูกก็กินอีกวงหนึ่งค่ะ ขอล้างปากเขาหน่อยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ไหวแล้ว ล้างปากกันดีกว่าจ้า โอเค อืม ไม่ โอ้ยนู่ห่วงมากเลยอะห่วงมาเพราะว่ากินกันสองวงค่ะเพื่อนๆค่ะก็เหมือนกับกินอยู่ที่บ้านกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าฝั่งนี้ก็เลยมานั่งกินข้าวกับเพื่อนๆนะคะวันนี้แม่ก้อยค่ะ สาวก้อยนะคะสาวเลยค่ะแต่ว่าพูดอาจจะไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าบางทีก็เวลาอัดคลิปอะค่ะบางทีก็อยากอยากจะพูดเลยอีสานอย่างเงี้ยสลับกันไปแต่บางทีมันด้วยความเคยชินเนาะเราก็พูดกันไปเรื่อยๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะวันนี้แม่ก้อยพากิน ลาบทูโทนค่ะลาบหมูนะคะฝั่งนี้เป็นลาบหมูคั่วสุกแล้วฝั่งนี้เป็นลาบหมูดิบบีบน้ำมะนาวจ้ะกับผักแอมทั้งหลายนะคะตัวนี้เป็นมะระขี้นกจ้ะมาอ่าพูดภาษาอีสานเนี่ยเนาะ ไอ้มะระขี้นกจ้ะต้นหอมผักซี่ ไอ้สะระเน่อีหยังก็ เปปเปอร์มินต์ <laughs> เปปเปอร์มินต์เปปเปอร์มินต์จ้ะ เพื่อผู้จ้า ปักแตงจ้ามะเขือจ้า ผักอีหยังน้อแบบนี้นะ <laughs> ผักกาดหินจ้า <laughs> แล้วก็นี่จ้ากระเทียมเนาะข้าวเหนียวจ้า โอเค <laughs> ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากติดตามคอมเมนต์บอกด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยค่ะแล้วแม่ก้อยจะพาไปกินเมนูไหนนั้นในรายการกินกับก้อยติดตามที่เพจที่ Facebook กินกับก้อยได้เลยนะคะถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ